รวมด้วย
โอ้ มาแล้วจ้า
หาบอกแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับถทบห้าถ่ายทอดสดครับดูที่ว่าคู่ชิงที่สามในประเภทสามสิบฝีพายครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพสิงหนครครับเหลือจากกทมเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนสุโขทัยครับในนามว่าเรืองแสงภูพยัคฆ์ครับดูที่ว่าเรืองแสงเที่ยวนี้จะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละจ้าเอาละจ้าต้องหลอมรับเขาเรือทั้งสองลำเรือทั้งสองลำไขแบกกันปรากฏไปแล้วตอนนี้เรืองแสงอัดเรืองแสงอัดเข้ามาเรืองแสงอัดเข้ามาว่าจะไงว่าจะไงสิงหนครสิงหนครไล่กอคอตอนนี้สิงหนครขอเวลายืดออกไปจ้า
ตามสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยครับร่องน้ำสีแดงในนามเทพสิงหนครครับเรือกทมเรือกทมจะได้เปรียบเรือสุโขทัยหรือไม่เขาบอกสุโขทัยไม่ละคนครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปตอนนี้เรือกทมได้เปรียบเรือสุโขทัยครับเรือสุโขทัยยังไปตามอยู่เรือกทมในนามสิงหนครพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
หนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ผีเปียกผีแมวทันพระครูสถิตธรรมาภิวัฒน์ยืนตัวตรงและตอนนี้เสียเหลืองสีเหลืองและเสียบอลสุโขทัยนั้นก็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 จะตามตันหรือไม่ได้เรื่องแสงจ่าแสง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 เรื่องเสียงจ่าแสงเข้าเส้นชัย
จ้าแซง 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 จ้าแซงเข้า